เอาดู ดู ดู มีมาองมาอ้อน โอ้ย ค่ำมืดแล้วไม่ยอมไปหลับไปนอน ยังไงเนี่ย ไป ไปหาหลับหานอนไป ดูนะครับ ค่ำแล้วนะครับเนี่ย มืดแล้ว มีคนไม่หลับไม่นอน <laughs> ดูทำ ดูทำ เป็นยังไงเนาะ สงสัยจะคันหรือเปล่า ไม่ใช่ต้นไม้มาถูเนี่ย หาหลับหานอนไป <laughs> เบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ด ไม่เอา ไป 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 ไปลูกไป ดูนี่ มืดแล้วเนี่ย อย่าดื้อ อย่าดื้อ ไป ไปนอนไป ตัวเล็กนะครับ น้องก็เพิ่งคลอดนะครับผม ได้ประมาณเดือนแหละนะครับเนี่ย <laughs> คอกอยู่ด้านนู้นนะครับ อยู่ด้านหลังนู่นเลยนะครับ นะครับ หลังจากที่มาคลอเคลียอยู่พักใหญ่นะครับผม ตอนนี้สงสัยจะเมื่อยละ <laughs> ไอ้ฝนตกแล้วนี่ ตอนนี้ฝนรินแล้วนะครับผม ปอแปะปอแปะแล้ว ได้ยินเสียงร้องละ กลับบ้านถูกไหมเนี่ย สงสัยต้องไปส่งหรือเปล่า ไปเบไป มานี่มา มาลูกมา มาเร็ว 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 ไปส่งเร็ว นี่ มานี่ มานี่มา มา มาเบมา มาเร็ว ไม่ไปอีก วัวก็ไม่เหมือนช้างด้วยสิ คือเขายังไม่มีเคราหรือไม่มีเชือกดึงนะครับผม น้องก็ยังเล็กอยู่นะครับ ไป ว่าจะไปส่งเนี่ย แต่ไม่รู้จะไปยังไง แต่สงสัยเดี๋ยวหิวนมก็คงจะไปเองอะเนาะ <laughs> ฝนก็รินแล้วด้วย อันนั้นน้องหมานะครับนี่ สองตัวนะครับ ปกติเขาก็จะอยู่ตามทางนี่นะครับผม แบบว่าช่วงกลางวันเหมือนกันนะครับ เขาชอบนอนแบบตามทางนะครับ เพราะว่าเป็นลูกวัวนี่เขายังไม่ผูกนะครับผม ฝนตกแล้ว แต่เดี๋ยวถ้าหิวนมก็คงจะไปเองเนาะนะครับผม เสียง จะไปส่งก็ไม่เดินตามนะครับ ไม่รู้ทำไง <laughs> ไม่เหมือนกับช้างเนาะ ที่เขาเข้าใจภาษาคนมากกว่า ฝนตกนะครับผม ตอนนี้น้องกลับแล้วนะครับผม เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเนาะ เขาร้องหาแม่เขา แม่เขาร้องตอบ เขาก็เลยวิ่งมาทางนี้นะครับ นี่ครับ เสียงแม่เขาร้อง นี่เร็ว ฝนก็ตกด้วย นี่ครับ คอกอยู่ตรงนี้นะครับผม ฝนก็ตกด้วยแหละ อยู่กลางทางเลย